せてやるぜガキども。
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตัวละครตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่แบบคนนะครับไม่ค่อยนิยมจะเล่นเขากันสักเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยนะก็คือคนไม่ค่อยเล่นนะครับตัวละครตัวนั้นนะครับนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Squalo นะครับภาค10ปีข้างหน้านั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเราก็มาสุ่ม Gacha กันสักนิดหน่อยนะฮะ ครับผมก็กดไป10ทีเลยแล้วกันนะครับ ก็นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยรีวิวนะครับแล้วก็บอกเหตุผลให้ดูนะครับ ก็นะครับเกลือครับผม ตามสภาพนะครับประมาณนั้นนะได้ SR มา2ตัวนะครับ ก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของตัวละครของเจ้า Squalo นะครับภาค10ปีข้างหน้านะทำไมถึงคนไม่ค่อยเล่นเขากันสักเท่าไหร่นะครับทั้งที่ความคิดของผมนะ Squalo ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โหดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสาเหตุที่คนไม่ค่อยเล่นตัวละครของ Squalo กันนะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่คนเขาไม่อวยกันนะครับก็คือคนชอบ Squalo เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่นะดังนั้น อย่างแรกเลยก็คือคนไม่อวยนะครับทำให้ตัวละครของ Squalo อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับ ก็นะครับอย่างต่อมานะครับนั่นก็คือคนเลิกเล่นไปเยอะแล้วนะครับก็ในช่วงที่ Squalo เข้ามาเนี่ยคนก็เลิกเล่นไปเยอะแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวละครของ Squalo นะไม่ได้มี combo ที่โดดเด่นนะครับเหมือนโกคุเดระนะครับหรือว่ามี damage ที่แรงเบ้อๆนะเหมือนอย่างเจ้าแลมโบ้นะครับแต่ว่าตัวละครของ Squalo นะอย่างแรกเลยครับ ulti เด่นนะครับตรงที่ว่าจะมี damage skill นะครับมากถึง 2,420% นะก็คือมากกว่าคนอื่น 20% นะครับดังนั้นก็เรียกว่าเยอะนะครับทั้งที่ความจริงเนี่ยผมว่า skill Squalo เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าคนก็ยังไม่ค่อยจะนิยมเขามากสักเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะว่ายังไงคนไม่อวยก็คือไม่อวยนะฮะ
他の流派は使えんのか。
ก็นะครับประมาณนั้นนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว Squalo กันนะว่าตัวละครของเจ้า Squalo นะครับมีดียังไงบ้างนะ
昔
อย่างแรกเลยนะครับ skill 1สับกลางอากาศนะครับทำการเตะศัตรูขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการฟันแบบฟันรัวๆเลยนะครับสร้างความเสียหายสูงสุดนะครับถึง 540% นะครับแต่ว่าถ้ากดโจมตีทั่วไปก็จะฟันลงทันทีนะครับ skill ที่2ครับสับทั่วทิศนะครับอันนี้จะพุ่งไปข้างหน้านะแล้วก็ฟันลงมา1ครั้งนะครับก็จะสร้าง damage 650% skill ที่3นะครับก็จะเข้าสู่สถานะป้องกันนะครับแล้วก็จะทำการปาดไปนะครับก็กระบวนท่านะครับมันจะทำให้นะครับได้รับความเสียหายถึง 750% นะครับแล้วก็ ในส่วนของอันนี้นะครับก็จะเพิ่มเครื่องหมายฟันด้วยนะครับซึ่งทุกครั้งมันจะได้รับค่านักดาบนะอันนี้ขออธิบายเกี่ยวกับ skill 2นิดนึงก่อนนะก็คือทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปได้รับค่านักดาบ150แต้มนะแล้วก็130แต้มนะครับแล้วก็ skill โจมตีแม่นนะครับได้300แต้มนะครับแล้วถ้าเกิดว่านะครับเราได้รับ 3,000 แต้มนะก็คืออะไรพวกนั้นนะเราจะทำการเพิ่ม damage skill ที่2นะครับก็เช่นนะครับถ้าเกิดว่าค่านักดาบสูงถึง 4,000 แต้มนะ skill 2จะเพิ่ม damage ถึงนะครับ 45% เลยนะ ก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเพราะว่า ในส่วนของเรื่องทั่วๆไปเนี่ยตัวละคร Squalo นะถือว่าทำได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ กับการที่จะทำการ boost ตัวเองนะครับ เพิ่ม damage ให้ตัวเองนะ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะกับการที่จะนำไปซัดให้คนอื่นนะครับ ก่อนนะครับในส่วนของ Ultimate Skill นะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นนิดหน่อยนะตรงที่ว่า Squalo นะครับจะสามารถสร้าง damage ulti นะครับได้ถึง 2,420% นะครับในเลเวลแรกนะครับ เพราะว่าตัวละครอื่นนะครับมันก็จะอยู่ที่ 2,400% นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับในส่วนของตัวละครของเจ้า Squalo นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าผมยังอธิบายไม่ละเอียดมากพอนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปรีวิว Squalo เต็มๆของผมได้นะก็เคยทำการรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ละเอียดอยู่นิดหน่อยนึงนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าตัวละครของเจ้า Squalo นะครับ skill เป็นยังไงนะครับ การโจมตีดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยนะ การโจมตีธรรมดานะครับ การโจมตีครั้งที่3เนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับ นั่นก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวนะที่การตีธรรมดามีการ stun นะครับ นี่ครับก็จะเป็น CC นะครับเล็กน้อย นี่นะฮะ skill ที่ 1 จะเป็นการฟันรัวๆนะครับ แล้วก็จิ้มลงมาข้างล่างนะครับ skill ที่2นะครับ มันก็จะเป็นการฟันนะครับยกขึ้นนะ แล้วก็ skill ที่3นะครับ มันจะเป็นการป้องกันก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการโจมตีส่วน skill พิเศษนะครับ มันจะเป็นการทำการสร้างระเบิดออกไปข้างหน้านะครับ ประมาณนั้นนะ ก็เรียกว่าโดยรวมนะครับ มันก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะ แต่ว่าหนึ่งเลยครับ เป็นตัวละครที่ผมว่าค่อนข้างจะเป็นสายตีธรรมดานะ เพราะว่าการตีธรรมดาเนี่ยมีการสร้าง stun ด้วยนะครับ มี CC ด้วยนะ skill ที่ 1 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในการที่ฟันรัวๆนะ ส่วน skill ที่2นะครับ จุดเด่นของผมนะ ผมว่านะครับเราสามารถที่จะทำการโจมตีไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยทำการเฉาะลงมาได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ ทำการเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ stun นะครับ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับอันต่อไปนะผมก็จะทำการกด ulti ให้เพื่อนๆดูนะ เป็น ulti ที่น่าจะเท่ที่สุดในเกมแล้วนะครับ แล้วก็มีความแรงนะครับค่อนข้างสูงนะ อีกอย่างคือมีการแบบวางวงกว้างนะครับ ก็เรียกว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับปาดไปหนึ่งทีก่อนนะ โอเคครับผมมาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับ นี่นะฮะทำการปาฉลามไปนะครับ เสร็จปุ๊บนี่นะฮะเรียกว่าเกือบหมดนะครับ หมดตี้นะ ก็ประมาณนั้นครับ จึ๊บปั๊บประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู combo ของ Squalo กันบ้างครับว่า combo ของ Squalo เป็นยังไงนะอย่างแรกนะครับ ก็คือเราต้องเก็บค่านักดาบให้ครบก่อนนะก็คือถ้าเพื่อนไม่ทราบว่านะครับค่านักดาบมันเป็นยังไงนะก็คือไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆกับวงสีเหลืองๆรอบ skill 2นะเดี๋ยวพอเข้าเกมไปเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับก็ในส่วนของวงรอบๆ skill 2นะครับอันนี้ก็คือค่านักดาบนะถ้าเต็มก็คือ skill 2ครับจะสร้าง damage แรงขึ้นนะครับนั่นเห็นไหมครับก็นี่นะฮะที่ผมทำการฟันไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีหลอดนะครับสีเหลืองๆขึ้นมานะครับก็ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับการเก็บเกจ ulti นะฮะประมาณนั้นนะ ปุ๊บนี่นะครับฟันรัวครับประมาณนั้นนะ โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยผมจะชอบทำการเก็บค่านักดาบกับค่าเกจให้ตันก่อนนะก่อนจะเริ่มการ combo นะครับก็อย่างถ้าอยู่ใน PVE นะครับก็น่าจะประมาณ wave 2 wave นะครับประมาณนั้นนะก็นี่นะครับเก็บค่านักดาบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้สามารถทำการโจมตีนะครับได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นนะโอเคครับผมก็ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเลข1เนี่ยก็คือเราเก็บค่านักดาบจนเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดังนั้นมาดู combo กันเลยนะครับ combo นะครับจะเริ่มจากการที่มีศัตรูตีเรานะครับทำการกันเอาไว้ก่อนนะครับเสร็จปุ๊บปาดไปนะครับเราจะสามารถ stun ศัตรูจากตรงนี้ได้นะแล้วก็ combo นะครับเป็น3 3 1 2นะครับเสร็จปุ๊บก็สามารถปิดบัญชีนะครับด้วยการใช้ Ultimate Skill ได้นะ ก่อนนะครับส่วน skill นี้นะแนะนำว่านะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะจะเล่นแบบใน PVP นะครับแนะนำว่าให้ใช้ skill พิเศษนะครับทำการเปิดก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าการใช้ skill พิเศษเนี่ยจะเป็นการลดเกราะศัตรูเล็กน้อยด้วยนะครับก็ Squalo นะส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสาย support นะอันนี้ก็ซับนี้หน่อยนะครับเพราะว่า skill พิเศษของ Squalo ก็เป็นการที่ลดเกราะศัตรูด้วยนะครับประมาณนั้นนะ มาดู combo จริงๆจังๆกันอีกทีนึงนะครับทำการนี่นะฮะเสร็จปุ๊บก็ stun ไปนะครับปุ๊บเราสามารถทำอันนี้ได้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูนะครับมาทำการโจมตีเรานะแล้วอันนี้นะครับเราก็ค่อยปาดเป็น damage ไปอีกทีนึงนะครับก็จะเป็น combo แบบง่ายๆของสเปลวี Squalo นะครับก็เรียกว่าเป็น combo ที่ไม่ค่อยซับซ้อนมากนะครับก็เพื่อนๆสามารถทำได้นะไม่ได้แบบเป็น combo แบบเปลี่ยนกระสุนนะครับ 160 แบบโกคุเดระนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับแบบง่ายๆนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะ นี่นะครับผมก็นี่นะครับฟันเฉาะไปนะครับแล้วก็ปาดครับประมาณนั้นนะ นอกจากนี้นะครับการใช้ skill หนึ่งนะครับก็ยังเป็นการทำการ CC ศัตรูนะครับเป็นระยะยาวด้วยนะคือ Squalo เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยทำจริงๆนะแต่จากความคิดของผมนะถ้า combo เกี่ยวเบียคุรันคงจะได้อยู่นะฮะจากการที่แบบ Squalo ใช้ skill หนึ่งนะครับ CC บนอากาศเสร็จปุ๊บเบียคุรันนะครับก็ทำการบินโฉบนะครับแล้วก็ไล่ยิงปังๆนะครับก็ผมว่าอาจจะเป็น combo ที่โอเคก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
剣術を見せてやるぜ、ガキども。